ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับแล้วก็เป็นประจำที่เราจะได้ร่วมพูดคุยนะครับในประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับสังคมนะฮะกับรองศาสตราจารย์ดรอัชราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์อัชราครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับใครจะเชื่อนะครับอาจารย์ครับว่าเรื่องราวของวงการการศึกษาเนี่ยนะฮะมีมิจฉาชีพหรือว่ามีคนที่แอบอ้างในเรื่องราวของผลงานต่างๆหรือว่าเป็นอาชญากรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันอยู่ในวงการการศึกษาเกิดขึ้นแล้วนะครับอาจารย์ครับในเรื่องราวของการก๊อปปี้ผลงานทางวิชาการก็ดีหรือว่าเรื่องราวต่างๆนะครับเรื่องราวนี้น่าสนใจทีเดียวครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ คิดว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยนะคะ หลายๆคนนะคะ ก็คงจะเคยเจอนะคะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นการถูกขโมยข้อเสนอโครงการวิจัย
ครับ
ซึ่งแบบเมื่อก่อนอะเราเคยเจอแต่พวกแบบคัดลอกผลงานทางวิชาการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื มครับ
ก๊อปปี้วิทยานิพนธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบขโมยข้อเสนอโครงการวิจัยหรือว่าปัญหา
อื้อฮือ
นะคะในเรื่องของการขโมยข้อเสนอนะคะ
อืม
ซึ่งข้อเสนอโครงการวิจัยนี้ค่ะ ก็คือหัวใจสำคัญเลยเนาะของการสร้างองค์ความรู้ใหม่
ครับ
เพราะว่าเวลาอาจารย์เนี่ยค่ะ ที่จะเสนอขอทุนนะคะ ของวช นะคะ หรือว่าเสนอขอทุนนะคะ ใน มหาวิทยาลัยเอง หรือว่าในหน่วยงานนะคะ เช่น สสส นะคะ หรือว่าหน่วยงานอื่นๆนะคะ
อืม
ที่มีความเกี่ยวข้องนะคะ
ครับ
สกอ อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็ มีการเขียน proposal ผลงานวิจัยไปใช่ไหมคะ
อืมครับ
แต่ปรากฏว่าบางทีในบางที่นะคะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่า
<chuckles>
ชื่อหน่วยงานที่บอกไปเนี่ย มันเป็นชื่อหน่วยงานที่แบบว่ามีการขโมยนะคะ
ครับ
อันนี้มันอาจจะเป็นหน่วยงานอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีการขโมยข้อเสนอโครงการวิจัยของอาจารย์เหล่านั้นที่ส่งไปค่ะ
ครับ
เราก็ไปให้อาจารย์ท่านอื่นที่รู้จักกันค่ะ
อืม
หรือว่ามหาวิทยาลัยอื่นนะคะ ที่สนิทนะคะ
อืมครับ
ไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็เกิดขึ้นอย่างแนบเนียนเลยนะ
อืม
ภายใต้การร่วมมือค่ะ
อืม
หรือว่าการขอคำปรึกษานะคะ โดยที่เจ้าของแนวคิดเนี่ยไม่ทันรู้ตัวเลย
อืม <chuckles> คือเอาเรื่องเนี้ยไปถามเจ้าของเรื่องนี่แหละนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าไม่ได้มีการอ้างอิงถึงหรือว่าขออนุญาตก่อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ บางทีเนี่ยนะคะก็มีการเอาข้อเสนอ
อืม
หรือว่าถามว่าอาจารย์มีข้อเสนอโครงการวิจัยที่ตัวเองกำลังทำอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าพอถึงเวลาทุนได้จริงๆค่ะ กลับเอาไปให้หน่วยงานอื่นทำนะคะ
อื
หรือว่ากลับเอาไปให้อาจารย์ท่านอื่นที่จูฮกกันหรือว่ารู้จักกันทำอย่างเงี้ยค่ะ
ม อื้อฮือ
ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการละเมิดในหลายๆเรื่องนะคะ ยกตัวอย่างเช่นรูปแบบการละเมิดที่มักพบนะคะ ก็คือ
ครับ
แนวคิดหรือกรอบแนวคิดนะคะจากข้อเสนอที่ผู้วิจัยทำค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เคยขอยื่นขอทุนแต่ก็กลับเอาอันนั้นนะคะไปให้คนอื่นทำนะคะหรือว่าไปให้หน่วยงานอื่น
อืม
หรือเอาไปทำเองอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะหรืออาจารย์บางท่านนะคะก็อาจจะพัฒนาแบบสอบถาม
ครับ อืม ครับ
นะคะซึ่งแบบสอบถามเนี่ยค่ะมันค่อนข้างที่จะต้องใช้กระบวนการในการทำที่ค่อนข้างยากเนาะ
อื
จะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยค่ะมาตรวจสอบหาค่า reliability ของแบบสอบถามนะคะ
มๆ ใช่ครับ อืม ครับ
แต่หน่วยงานเหล่านี้ค่ะก็กลับไปหลอกลวงค่ะอาจารย์นะคะว่าจะทำงานวิจัยร่วมกับอาจารย์
อืม
ขอแบบสอบถามของอาจารย์ท่านนั้นไปนะคะหรือว่า
อ๋อ
มีการให้อาจารย์เหล่านั้นค่ะมาสอนการใช้แบบสอบถามค่ะ
อื้อฮือ
แล้วก็นำแบบสอบถามนะคะไปใช้โดยที่ไม่ได้มีการอ้างอิงค่ะ
ครับ อืม ฟังดูแล้วโหดร้ายมาก นะครับ อาจารย์ครับ การทำแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการโจรกรรมนะครับ ข้อมูลกันแบบว่าชัดเจนมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
แล้วที่แย่ที่สุดค่ะอาจารย์บางท่านเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าทำวิจัยนะคะที่ทำกับคนหรือว่าทำกับกลุ่มเปราะบางเช่นผู้พิการผู้ต้องขังนะคะก็จะต้องมีการขอจริยธรรมวิจัยค่ะ
อืม อืม อาใช่ครับ
ซึ่งการขอจริยธรรมวิจัยเนี่ยนะคะก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางนะคะยกตัวอย่างเช่นกลุ่มผู้พิการนะคะ
ครับ
หรือว่ากลุ่มบางกลุ่มนะคะก็จะต้องใช้ full board นะคะในการที่มาตรวจสอบนะคะ
อืม
proposal วิจัยแบบสอบถามต่างๆแต่สิ่งเหล่านี้กลับถูกขโมยเอาไปใช้
อืม
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนักวิชาการค่ะ
ครับ ก็เรียกว่าเป็นการสะท้อนถึงเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในระบบของวงการการศึกษานะได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องราวของการขโมยไอเดียกันนะครับ เมื่อก่อนเราเคยได้ยินแต่บริษัทที่เป็นครีเอทิฟเองก็ดีนะครับ บริษัทที่เป็น Organizer ที่มีการอาจจะขโมยไอเดียกัน แล้วก็ไปซูฮกกับเอเจนซี่อะไรต่างๆนานา เดี๋ยวนี้เข้ามาในวงการการศึกษาแล้วนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้นะคะไม่เพียงแต่จะละเมิดจริยธรรมในทางวิชาการค่ะ
อืม ครับ
แต่การกระทำนะคะก็เข้าข่ายการละเมิดสิทธิทางปัญญาด้วย
อืม
นะคะซึ่งเราก็สามารถดำเนินการตามกฎหมายได้ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะการที่มันเกิดปัญหาเหล่านี้ค่ะมันก็ทำให้หลายๆคนนะคะ
อืม ครับ
สูญเสียความเชื่อมั่นค่ะในระบบนะคะในการพิจารณาทุน
อืม ครับ
นะคะ
อืม
รวมไปถึงคุณภาพของงานวิจัยด้วยเพราะหมายถึงว่าอาจารย์ที่ได้รับทุนวิจัยที่ขโมย proposal คนอื่นไปอะค่ะ
ครับ
ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญนะคะทางด้านนั้นจริงๆค่ะ
อืม
แต่กลับเอาข้อมูลเหล่านี้ค่ะไปทำแล้วก็ การทำวิจัยเนี่ยนะคะ มันก็ต้องอาศัยในเรื่องของการที่มีประสบการณ์การทำในเรื่องของ
ครับ
literature review เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนาน มีประสบการณ์การเก็บวิจัยนะคะ
อืม
พอสมควรถึงจะสามารถที่จะเขียนวิจัยเพื่อขอทุนต่างๆได้
ครับ
แต่ว่าการขโมย
อืม
proposal อันนึงนะคะ
ครับ
ไปให้คนอื่นก็แสดงว่าเขาไม่เคยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาเหล่านี้เลย แต่ก็มาทำโดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลย
อืมๆ นะครับ ก็เป็นยิ่งทำให้ตอกย้ำในเรื่องราวของวงการการศึกษา หรือว่าสิ่งที่มันจะออกมาในเรื่องราวของหัวข้อที่อาจจะฟังดูดีนะครับ แต่ว่าคนที่ทำไม่มีความรู้ก็แน่นอนแหละครับว่า งานวิจัยที่ออกมาเนี่ยมันก็คงจะไม่ประสบผลสำเร็จอย่างที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ตั้งแต่แรกอะนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังพบความไม่ซื่อสัตย์ค่ะ ในทางวิชาการในแง่อื่นๆด้วยนะคะ เช่นการคัดลอกผลงานทางวิชาการนะคะหรือว่าในเรื่องของการนำผลงานความคิดหรือว่าถ้อยคำของผู้อื่นค่ะ
ครับ อืม
มาใช้นะคะ โดยไม่มีการอ้างอิงแหล่งที่มาอย่างถูกต้อง
ครับ
นะคะ
อืม
บางทีเนี่ยก็โคดดิ้งคำพูดมา แต่ก็ไม่ได้อ้างอิงว่าเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเจอกันเยอะมากเลยค่ะ
ครับ อื
ก็เป็นรูปแบบการละเมิดจริยธรรมทางวิชาการนะคะหรือว่า
ม ครับ
academic misconduct ค่ะ
อืม นะครับ อย่างใครที่เคยทำเรื่องของงานวิจัยนะครับ ก่อนที่จะจบเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Thesis หรือว่า ไอ เอส นะครับ Independent Study นะครับ การค้นคว้าอิสระต่างๆเนี่ย ก็คงจะทราบกันดีนะครับ เรื่องของงานวิจัยแต่ละคนที่ทำกันมาเนี่ยนะครับ แหม ไม่ได้ทำง่ายๆนะ อันนั้นขนาดแค่เล่มจบนะครับอาจารย์ แต่อันนี้เนี่ยคือผลงานวิชาการที่ทำเป็นระดับใหญ่ระดับมหภาค เพื่อที่ต้องการผลงานวิจัยเนี่ยออกไปเพื่อการพัฒนาต่างๆเนี่ยนะครับ มันต้องยิ่งต้องรู้แล้วก็คนที่ต้องนำไปใช้ได้เกิดประโยชน์ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโดนตัดตอนแบบนี้มันก็แย่เหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ รูปแบบการคัดลอกนะคะ ที่พบบ่อยค่ะ
อืม
อย่างเช่นการคัดลอกข้อความโดยตรงนะคะโดยที่ไม่อ้างอิงแหล่งที่มาค่ะ
ๆครับ ครับ
หรือว่าการดัดแปลงนะคะ
อืม
โดยการพาราเฟรสนะคะ หรือว่าการคัดลอกแนวคิดหรือว่ากรอบทฤษฎีนะคะหรือว่าอันนี้ก็เคยเจออาจารย์ญี่ปุ่นท่านหนึ่งอะนะคะที่เคยเอาผลงานตัวเองค่ะ
อืม ๆ ครับ ครับ อือๆ
แล้วเปลี่ยนชื่อเรื่องค่ะ
อืม
แล้วก็เอามาลงซ้ำนะคะ ในผลงานทางวิชาการในเล่ม journal เล่มอื่นนะคะ
ครับ
ซึ่งก็โดนแบนไปเลยสำหรับอาจารย์ท่านนั้นค่ะ
ครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมีแนวทางในการที่จะป้องกันนะครับ หรือว่าแนวทางที่เราจะต้องมีการเสริมสร้างเรื่องของจริยธรรมอะไรต่าง ๆ แบบนี้ยังไงดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เราก็พบนะคะ ประเด็นเหล่านี้ในหลายๆประเด็นด้วยกันบางคนนะคะ ก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนเนี่ย เงื่อนไขในการจบเนี่ยค่ะ ก็คือจะต้องมีการตีพิมพ์ผลงานทางวิชาการ
ครับ อ๋อ ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ก็ได้ส่งใบตีพิมพ์ผลงานทางวิชาการปลอม
อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ครับ
ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยถ้าไม่ตรวจสอบให้ดีเนี่ยนะคะก็จะมีความผิดนะคะทางวินัยนะคะ
ครับ อื ม
ในข้อหาแบบละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื
ซึ่งถ้าไม่มีการชี้แจงนะคะ
ม ๆ ๆครับ
ถึงเหตุผลที่ชัดเจนค่ะ ก็อาจจะถูกลงโทษทางวินัยอย่างร้ายแรงนะคะ
ครับ
ซึ่งจากที่เคยได้ข่าวมาจากที่อื่นนะคะก็มีนักศึกษาค่ะ
ครับ
ที่โดนนะคะ หลอกค่ะ โดยการที่มีอีเมลค่ะเข้ามานะคะ
อืม ครับ
บอกว่าจะตีพิมพ์ผลงานในฐานสกอปัสให้ได้นะคะ โดยจ่ายเงินเนี่ยเพียงประมาณ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสนบาทนะคะ
อืม อืม ครับ
แล้วก็ส่งใบตอบรับการตีพิมพ์ให้นะคะแล้วก็มีนักศึกษาเนี่ยแหละค่ะที่เอาไปใช้ในใบจบนะคะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าไอ้ใบตีพิมพ์นั้นนะคะใบตอบรับการตีพิมพ์เนี่ย
อืม ครับ อืม
มันเป็นใบตอบรับการตีพิมพ์ปลอมค่ะ ก็ต้องถูกถอนปริญญานะคะ
อืม
ในที่สุด
โอ้โฮ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ในอีเมลนะคะ ตอนนี้อาจารย์หลายๆท่านนะคะ หรือคนที่อยู่ในแวดวงการศึกษาก็เริ่มพบแล้วนะคะ ว่ามี editor นะคะ หรือว่าบรรณาธิการค่ะ
ครับ
ส่งอีเมลส่วนตัวมานะคะ
ครับ
จาก journal ชื่อดังนะคะ ในฐานสกอปัสหรือว่าฐานต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอีเมลปลอมนะคะ บอกว่าต้องการผลงานของท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ในการตีพิมพ์
ครับ
ซึ่งอาจารย์หลายคนเนี่ยก็เกือบหลงเชื่อนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งมีการเก็บตังค์ด้วยนะคะ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เหรียญ
อื้อฮือ
ยู เอสดอลลาร์
ครับครับ
นะคะ คือถ้าใครหลงเชื่อไปเนี่ยค่ะ ก็ต้องโอนเงินนะคะ ให้มิจฉาชีพค่ะ โดยที่ไม่ได้รับการตีพิมพ์นะคะ ในวารสารในฐานสกอปัสจริงๆด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว
อืม
แล้วก็ถ้าอาจารย์ท่านนั้นค่ะ ใช้ใบ
ครับ
ตีพิมพ์เนี่ยนะคะ
ครับ
ที่ปลอมค่ะ แล้วก็ไปส่งขอตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะส่งผลให้ถูกถอดจากตำแหน่งทางวิชาการด้วย
อื้อฮือ ครับ ก็ถือว่าผลกระทบเนี่ยมากมายหลากหลายด้านเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ ในเรื่องของประเด็นนี้เนี่ยอาจารย์ครับ เราจะมีการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น หรือว่าให้มันเกิดขึ้นได้แบบยากขึ้นยังไงได้บ้างไหมครับอาจารย์ครับ คือเรื่องของการก๊อบปี้เนี่ยแน่นอนแล้วว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยข้อมูลข่าวสารต่างๆ หรือว่าผลงานการวิจัยต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ในโลกออนไลน์กันซะเยอะนะครับ ใครจะไปหยิบมาตอนไหนท่อนไหน หรือว่าหน้าไหนบทไหนมาเนี่ยมันก็หยิบมาได้ไม่ยากหรอกนะฮะอาจารย์นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะมีการคัดกรองนะครับเรื่องของผลงานการวิจัยหรือว่าผลงานวิชาการต่างๆนะครับว่าเป็นของใครอะไรยังไงได้ยังไงบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ในส่วนแรกนะคะ ก็คือเราต้องมีการสร้างความตระหนักอะค่ะ
อื
ให้กับคนนะนะคะ ที่เป็นนักศึกษาหรือว่าเรียนอยู่ในสถาบันการศึกษา
ครับ
รวมไปถึงอาจารย์นะคะ ให้รู้ถึงผลกระทบค่ะของสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการคัดลอกผลงานทางวิชาการนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสูญเสียความน่าเชื่อถือของผู้กระทำนะคะ ทั้งในระดับบุคคลและสถาบัน
อืม ครับ
นะคะ หรือว่าทำลายวัฒนธรรมแห่งความซื่อสัตย์ทางวิชาการค่ะ แล้วก็ส่งผลกระทบนะคะ
อืม
ต่อคุณภาพของผลงานวิจัย แล้วก็ชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยด้วย
ครับ
นะคะ แล้วก็อาจจะถูกลงโทษทางวินัยค่ะ
อืม
เช่นการตัดคะแนน การเพิกถอนปริญญานะคะ หรือว่าการถูกงดนะคะ
ครับ
หรือว่าแบ็คลิสต์นะคะ ในการให้ได้รับทุนวิจัย
อืม ครับ
นะคะ ซึ่งในกระบวนการคัดลอกผลงานทางวิชาการเนี่ยค่ะ มันไม่เพียงแต่ผิดจริยธรรมนะคะ แต่ก็อาจมีผลทางกฎหมายค่ะ
ครับ
เช่น การคัดลอกดัดแปลงนะคะ หรือว่าเผยแพร่งานของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
อืม
ก็ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ มีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง แปดแสน บาทค่ะ แล้วก็จำคุกไม่เกิน
อืม
สี่ ปีค่ะ
ครับ
แล้วก็มหาวิทยาลัยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีข้อบังคับที่ชัดเจนค่ะ ว่าการคัดลอกผลงานเนี่ยถือเป็นการกระทำที่ผิดวินัยอย่างร้ายแรงค่ะ แล้วก็สามารถลงโทษนะคะ ตั้งแต่การภาคทัณฑ์นะคะ ไปจนถึงการไล่ออกจากการศึกษานะคะซึ่งตอนนี้ค่ะ
อืม ครับ
เราก็เห็นกลลวงนะคะ ของพวกสแกมเมอร์ค่ะ
ครับ
ที่บางครั้งเนี่ยเขาก็ทำไปโดยไม่เจตนานะ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของในยุคที่เราเนี่ยค่ะจะจบการศึกษาเนี่ย
อืม
เงื่อนไขของการจบการศึกษาก็คือต้องตีพิมพ์นะคะผลงานทางวิชาการ
อืมครับ ครับ
นะคะ แต่ก็พบว่าหลายๆครั้งเนี่ยนะคะ ก็จะมีพวกหลอกลวงค่ะ บอกว่าตัวเองเนี่ยสามารถตีพิมพ์ให้ได้
อืม ครับ
โดยต้องจ่ายเงินให้ หกหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนบาทอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
แต่ปรากฏว่ามันเป็นของปลอม
อื
นะคะ
ม
หรือว่าแม้กระทั่งทำพวกเพจหลุมค่ะ
อืม ๆ
ที่เป็นเพจเหมือนกับองค์กรนะคะ ที่เป็นโจโน่ดังๆเลย
ครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็หลอกเหยื่อค่ะ ในการที่เข้าไปนะคะ ซับมิตนะคะ หรือว่าส่งผลงานทางวิชาการค่ะ
ครับ
ซึ่ง
อืม
<laughs> อาจารย์ก็เคยโดนไปหนึ่งครั้งนะคะ
อืม <chuckles>
ก็คือ
ครับ
ทำเหมือนกับ Taylor and Francis เลยค่ะ แต่เป็นของปลอมค่ะ
อืม ครับ
แล้วพอส่งไปนะคะ ได้รับกระบวนการตอบรับแล้วเนี่ย แล้วก็ปรากฏว่ามาเช็คทีหลัง
อืม
แล้วก็พบค่ะว่ามันไม่ใช่ของจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ควรที่จะกดลิงก์จาก เอส เจ อาร์ ค่ะ ดีที่สุด
ครับ แล้วทีนี้ในส่วนของการป้องกันเจ้าของผลงานเองเนี่ยนะครับอาจารย์ครับ ที่จะ อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะต้อง โดนในเรื่องของการเอาไปทำซ้ำดัดแปลง <chuckles> อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับอาจารย์ครับ ในส่วนของการคุ้มครองผลงานวิชาการเนี่ยนะ ตอนนี้เนี่ยมีหน่วยงานไหนหรือว่าองค์กรไหนที่เขาดูแลโดยชัดเจนไหมครับอาจารย์ หรือว่ายังไม่ได้มีใครที่ออกมาดูแลเรื่องนี้อย่างชัดเจนดีครับอาจารย์ครับ
คือส่วนใหญ่อะค่ะ สถาบันการศึกษาเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีการตรวจสอบนะคะ
อืม
ซึ่งหลายๆสถาบันค่ะ ในการที่จะส่งผลงานทางวิชาการหรืออะไรเนี่ยนะคะก็จะต้องมีการตรวจสอบค่ะ
ครับ
ว่ายกตัวอย่างเช่นการตอบรับการตีพิมพ์เนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ใช้โลโก้หรือลายเซ็นปลอมไหมนะคะ
อื
หรือว่าใบตอบรับปลอมหรือไม่
ม
หรือว่าเป็นวารสารเถื่อนหรือเปล่านะคะ หรือว่าที่เขาเรียกว่า
ครับ
predatory journal นะคะ
อืม
ซึ่งวารสาร predatory journal เนี่ยค่ะ ก็คือวารสารที่มีการตีพิมพ์ผลงานทางวิชาการโดยไม่มีการส่ง reviewer จริงๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีการตรวจสอบคุณภาพของผลงานทางวิชาการจริงๆนะคะ
ครับ
ก็
อืม
อาจจะต้องมีกระบวนการนะคะ ในการตรวจสอบอะไรเงี้ยค่ะ ของสถาบันการศึกษา
ครับ อืมครับ
นะคะซึ่งในบางมหาวิทยาลัยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะส่งนะคะ วารสารนะคะ ก็ต้องส่งให้ทางมหาวิทยาลัยค่ะ เช็คก่อนนะคะ ว่าวารสารเหล่านั้นเนี่ยได้คุณภาพไหม
อืม ครับ
นักศึกษาปริญญาเอกเนี่ยถึงจะสามารถตีพิมพ์ได้อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าธรรมศาสตร์ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ครับ ในการตรวจสอบเรื่องของใบตอบรับ ทีนี้เนี่ยตั้งแต่ทำผลงานวิจัยเลยครับอาจารย์ครับ อย่างตอนที่ผมเป็นนักศึกษานะอยู่ที่ธรรมศาสตร์นี่แหละนะครับอาจารย์ครับ คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นี่แหละ ตอนที่ทำวิจัยหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าทำเล่มเนี่ยครับอาจารย์ครับ เห็นว่ามีการใช้โปรแกรมอะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ที่ธรรมศาสตร์ก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์ ในการที่ป้องกันการคัดลอกผลงานวิชาการเพื่อเอามาเป็นผลงานของตัวเองในการที่ทำเล่มเนี่ยครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ก็จะมีการตรวจสอบอะนะคะที่เรียกว่าเป็นตรวจ
อืม
plagiarism นะคะ ก็จะดูว่ามีการ
อืม ๆ ๆครับ
copy เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์ใช่
นะคะ
ไม่ให้เกินกี่บรรทัดอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ ใช่ ซึ่งในวารสารที่มีคุณภาพทั่วไปค่ะเขาก็จะต้องมีการตรวจสอบผลงานที่มีการ
ครับ
submit หรือว่าส่งก่อนนะคะ ที่จะมีการส่ง
อืม
reviewer ตรวจต่อไป
ครับ หลาย ๆ คนก็บอกว่า ส่วนใหญ่ที่มีการคัดลอกกัน หรือว่ามีการที่ทำซ้ำกัน อะไรแบบเนี้ย มันส่วนใหญ่จะเป็นบทที่ สอง ก็คือ Review Literature ก็คือการทบทวนวรรณกรรมนะครับอาจารย์ครับ
ก็มีหลายประเด็นค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่น
อืม
ถ้าสมมติว่าเป็นแบบวิจัยเชิงคุณภาพ ก็อาจจะมีการคัดลอกนะคะ
อืม
อาจจะมีการคัดลอกได้ตั้งแต่
ครับ
introduction เลยนะคะ
อา
บางคนแบบว่าคิด introduction ไม่ออกไปก๊อปของคนอื่นดีกว่า อันนี้ก็เคยเจอเหมือนกันนะคะ
อ้อ <chuckles> ครับ
literature review บางคนก็ paraphrase ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้ว
อือ ๆ ๆ ๆ
literature review เนี่ยมันเป็นส่วนของการที่เราใช้ผลงานวิจัยนะคะ ที่มีความเหมือนหรือความต่าง หรือว่ามีแนวคิดทฤษฎีเนี่ยค่ะมาใช้
อือ ๆ ๆ ครับ
นะคะในงานวิจัยของเราอย่างไร
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ coding ได้หมดค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้อง paraphrase นะคะแล้วก็เปรียบเทียบความเหมือนความต่างโดยใช้ความคิดของเราค่ะในการวิเคราะห์
ครับ ก็จริง ๆ แล้วเรื่องของวงการการศึกษาเนี่ย หลาย ๆ คนก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องของการเรียนแล้วจบไป ทำเล่มให้จบ ๆ ไป แต่จริง ๆ แล้วมันสำคัญกว่านั้นเยอะนะครับอาจารย์ เพราะว่าผลงานวิชาการที่เราได้ทำออกมาเนี่ยนะครับ หรือว่าผลงานที่เป็นเรื่องของเล่มจบของเราเองก็ดีเนี่ยนะครับ มันคือสิ่งที่จะได้ประทับและก็ตราตรึงเอาไว้ ไม่แน่นะครับว่าสิ่งที่เราทำออกมาหรือผลงานวิชาการที่เราได้คิดขึ้นมาได้ทำขึ้นมาเนี่ยนะ มันอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับสังคมในอนาคต หรือว่าเป็นประโยชน์กับใครที่จะนำเรื่องราวของเราเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอาจารย์ เพราะฉะนั้นแล้วอยากจะให้เรื่องของ จะเรียกว่าการก่ออาชญากรรมในเรื่องราวของวงการด้านการศึกษาแบบนี้เลย
ทางการศึกษา
<laughs> แบบนี้เนี่ยบรรเทาเบาบางลงไปนะครับอาจารย์ครับ เพื่อที่นักวิชาการเองนะฮะ หรือว่าผู้ที่เป็นเจ้าของผลงานวิชาการต่างๆเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการที่จะค้นคว้าหาข้อมูล แล้วก็ทำการวิจัยทำการศึกษาเรื่องราวต่างๆ ที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมได้นะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะคะการใช้ใบตอบรับการตีพิมพ์ปลอมนะคะ
อืม ครับ
หรือว่าการที่เข้าไปคัดลอกผลงานค่ะ
ครับ
อาจจะดูเหมือนเป็นทางลัดนะคะ แต่แท้จริงแล้วค่ะ
อื
มันคือทางตันในท้ายที่สุดนะคะ
ม
นอกจากนี้มันยังทำลายศักดิ์ศรีของตนเองและสถาบันค่ะ
อืม ๆ อืม
เพราะฉะนั้นการยึดมั่นในจริยธรรมทางวิชาการค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เพียงแค่หน้าที่นะคะ แต่มันเป็นเกียรติแห่งการเป็นนักวิชาการที่แท้จริงค่ะ เพราะฉะนั้นการจบการศึกษาอย่างมีเกียรติค่ะ
อืม
ก็ยังดีกว่าการได้ปริญญานะคะ ที่ได้มาด้วยความไม่ซื่อสัตย์นั่นเอง
อืม อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ในช่วงท้ายแล้วครับอาจารย์มีอะไรที่อยากจะฝากเพิ่มเติมในเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้อีกบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ อยากจะเตือนนะคะว่าการที่เราเนี่ยปลอมนะคะ ในเรื่องของใบตอบรับการตีพิมพ์ก็ตามนะคะ
ครับ
หรือว่าการใช้วารสารเถื่อน หรือว่าในเรื่องของการคัดลอกผลงานนะคะ มันเสี่ยงต่อการถูกเพิกถอนนะคะ ปริญญาค่ะ แล้วก็ไม่ได้รับการอนุมัติในการสำเร็จการศึกษานะคะ
อืม
นอกจากนี้ยังจะถูกดำเนินการทางวินัยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีผลนะคะ ที่จะส่งผลกระทบของเจ้าหน้าที่ แล้วก็อาจารย์ที่เกี่ยวข้องด้วยว่าไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะปล่อยนะคะ
อื้อฮือ
ให้จบการศึกษา นอกจากนี้ยังทำให้ตนเองค่ะ สูญเสียความน่าเชื่อถือในแวดวงทางวิชาการ แล้วก็การประกอบอาชีพในอนาคตด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อย่าทำเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าจริยธรรมทางวิชาการค่ะ
อืม
ไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ แต่เป็นหัวใจของการเป็นนักวิชาการที่แท้จริงค่ะ
อืม นะครับ สิ่งนี้สำคัญนะครับ แล้วก็ต้องฝากไปยังคนที่กำลังอยู่ใน ช่วงของการศึกษาเล่าเรียนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือว่าปริญญาเอกนะครับโดยเริ่มต้นจากการบ่มเพาะแต่ปริญญาตรีนะครับอาจารย์ครับในเรื่องราวของจริยธรรมในเรื่องราวของด้านการศึกษาเรื่องของการที่ถามว่าเราสามารถที่จะนำแนวความคิดนะฮะเราใช้คำว่าแนวความคิดดีกว่าอาจารย์ของคนอื่นๆเนี่ยมาต่อยอดแนวความคิดทางวิชาการของเราเองได้ไหมสามารถทำได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องมีมารยาทเขาเรียกว่าทางสังคมด้วยก็คือเอาของเขามาแล้วเนี่ยก็ต้องมีการที่จะเอ่อ refer ของเขาด้วยเหมือนกันนะอาจารย์
อ้างอิง ค่ะ
ครับได้ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดรอัชราชลายนนาวินนะครับคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับและคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Rtarf Podcast นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวน ห้าร้อยห้าสิบ อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ สู่เส้นทางทหารอาชีพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินตามที่กระทรวงกลาโหมขอพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดสุวรรณารามราชวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครในวันพฤหัสบดีที่สามสิบตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบสี่นาฬิการ่วมทำบุญได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนบัญชีออมทรัพย์เลขที่ ศูนย์ สาม เก้า สอง แปด สี่ สอง แปด แปด หก หรือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนบัญชีออมทรัพย์เลขที่ หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หก สาม เจ็ด ชื่อบัญชีการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงกลาโหมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง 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 เก้า แปด หนึ่ง สี่